สวัสดีครับ วันนี้นะครับวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ เดินทางนะครับ เดินทางมา เดินทางมาศึกษานะครับ ดูงานที่สวนป่า ตาหมอ อำเภอราศีสไลด์จังหวัดศรีสะเกษ นะครับ เพื่อมาดูแปลงปลูก ไม้พยุงที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับ อีสานใต้ นะครับ นี่คือไม้พยุงฮวงหัวลี่นะครับ เป็นไม้ที่แพงที่สุดในโลก นะครับ ต้นนี้ หลังจากชำประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ ก็เพิ่งเอามาลงหลุมได้ประมาณ น่าจะ ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เนี่ยคือยังไม่ถึงปีนะครับ ต้นสูงมากนะครับ ก็ นะครับมีระบบน้ำนะครับ มีระบบน้ำต่อไปทุกต้นนะครับ ตรงนี้ประมาณหนึ่งไร่หนึ่งไร่ปลูกประมาณ สามเมตรคูณสามเมตรนะครับ อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบต้น นะครับอ่ะตามมาดูนะครับ ตามมาดูแปลงแปลงนี้ นี่ครับพยุง ประมาณสามเมตรนะครับ นะครับ แปดถึงสิบปีนะครับอ่าสามารถ ออก อ่าสามารถขายแก่นได้นะครับ แปดปีนะครับ สี่ปีครึ่งนะครับสี่ปีซึ่งสี่ปีครึ่งสามารถขายเขียวได้ ตอนนี้นะครับปลายเดือนสิงหาคม จะมีการขายเขียวนะครับ อยู่ที่ราคาประกันกันต้นละ สองหมื่น บาท นะครับ เมื่ออายุครบสี่ปี นะครับ แปลงแรกของราศีสไลนะครับ สวนป่านาตาหมอตรงนี้แปลงนี้ อ่า หนึ่งปี นะครับ ระยะห่างสามคูณสาม นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ คลิปต่อไป จะพาไปดู อ่าฝั่งนู้นด้วยนะครับ จะพาไปดูต้นพยุง อ่าสองปีนะครับสองปีสามนิ้ว นะครับ ตอนนี้เอาแค่หนึ่งปีก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผม